สวัสดีครับกกอกสเตชันครับ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ เอ๊ะ วันเกิดใคร
นะคะขอให้คุณจินดาจงมีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ
เอาเลยไหมนี่แม่
เอาเลยค่ะช้อนไหนพ่อเปาลงมาหรือยังเอาดีค่ะช่างพงอย่าลืมมาช้อนนะจ๊ะ
แจกข้าวปุ้น วันเกิด
แถมช้อนต่างหากนะ
ผมกับปอนครับ
เอาเอา
ผมเอาสามเลยผม
แกะแน่
ของใครของเราเนี่ย
ช่างพงแกะแน่แม่ไม่ได้มือ
โอ้
และอะไรนี่
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอะไรน้ำอะไรนะ
มันเกิดใคร
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
วันเกิดคุณจินจินดานะครับ วันเกิด เอฟ ซี นะครับเลี้ยง ขนมจีน
ให้ผ่านแม่
ยูทูบเบอร์
นะครับ
เอาเลยจ้า อย่าลืมช้อนนะคะทุกคน
ก็ให้แม่ผู้ใหญ่เนาะเป็นสะพานบุญ
จ้าขอบคุณค่ะที่ให้แม่ผู้ใหญ่เป็นสะพานบุญนะคะ
ครับผม
ขนมจีน
ก็เอาเลยค่ะคนละหนึ่งอ้าวพี่จะเอาช้อนบอก
ช้อนเหรอพี่
โอ้พี่อ๋อแสดงนะคะพี่
คนชอบแสดงครับ พี่จินดานะครับได้รับแล้วนะครับ
ไม่ได้เจอกันซะนานเนาะ
สองห่อนะครับ
เอาเลยค่ะคุณหน่อยนั่นด้วยค่ะ
นี่ใครไปยืนแอบแอบอยู่นะครับ
ถ้าใครไม่ไม่อิ่มก็มาเอาอีกเด้อจะ
ใครไปยืนแอบเหรอ โอ้
เอาเมเดกับไอ้นั่นไปไหนหมดมาเด้อ
ถามพ่อพ่อต้องถามพ่อเป็นยูทูบเบอร์พ่อต้องถามถามแม่
ไม่
ถามว่า
อันนี้มัน
ไม่ไม่
ไม่นะคะไม่
ถามแม่หน่อยว่า
ไม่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 อะไรนะ
ถามแม่หน่อยแม่ แม่สั่งจากที่ไหนอ่ะ
ขนมจีน
เอา
สั่งจากที่ไหน
เออสั่งจากที่ไหน
อ๋อทำมาที่บ้านค่ะ
บ้านใครครับ
บ้านแม่ผู้ใหญ่เอง
บ้านแม่ผู้ใหญ่เอง
เนื่องจากวันอะไร
วันคล้ายวันเกิดของคุณจินดานะคะ
อ๋อแม่จะพูดอะไรไหมครับแม่แม่พูดอะไรไหม
อ้าวพูดขอให้เขามีความสุขความเจริญ รวยเงินรวยทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนพอแล้ว
โอ้ไม่ผมพูดดังว่าโหลโหลโหล
อันนี้มันบังบอกคะนี่เมฆ
นั่นน่ะเบิ่งไม่
ไม่เล็ก
เอาคนละอันบอก
ค่ะเจ้ามีสองคนก็เอาไปสองเลยค่ะแม่
ยังมาท่านกินกับว่าท่านในวาแซ่บ
พ่อพ่อพ่อมาพ่อมาแซ่บเลย
อร่อยเจ้าเก่า
อร่อยก็ของแม่ผู้ใหญ่เอามาก็อร่อย
เห็นหน้าก็
นี่ค่ะช้อนไปแม่คำสายเอาช้อนด้วยนะจ๊ะอย่าลืมมาช้อน
พ่อเปาทำไม
พี่จินดา
ชิมมันต้องชิม
เอายาวหลาย
ไม่ไม่พ่อ
ชิมเลยค่ะแม่แกะชิมตรงนี้เลยแล้วก็เอาไปเลยมีกี่คน
เอาชิม
นับเลยค่ะแม่กี่
เอาสองอันดิ
โฟไฟ
เอาให้ค่อยด้วยอันหนึง
อ่านี่ไงนี่ต้นฮักต้นฮักเอาไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
อร่อยไหม
จะให้ช้อน
ต้องทาน
โอเคนะครับ ขอบคุณ คุณอะไรนะ คุณอะไรนะ คุณอะไรนะ
อร่อยไหม
จินดาจินดา
คุณจินดานะครับ
แม่
โอเคนะครับ ขอบคุณคุณจินดานะครับ ที่เลี้ยงขนมจีนพวกเรานะครับเนื่องในวันเกิด ก็ขอให้คุณจินดามีความสุขนะครับ แล้วก็สมหวังนะครับ
อร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
ขอบคุณนะครับ
น่ารักเลย
ฮะ
แค่แค่แค่เห็น
ขอให้ร่ำรวยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
ไอไอฮอนั่นนี่อิ่มไหม
โอ้ยคือแบ่งแบ่งไปแต่อิ่มไม่อิ่มค่อยว่ากันอีกที
อ้าวโอเคเรียบร้อย
ครบคนนะคะครบ
ต้นฮักถ้าไม่อิ่มก็มาเอาอีกได้นะคะ
ให้พูดถูกใจ
แบ่งให้คนอื่นเขาก่อน
ทางนู้นแหละช่างมาเอาได้เด้อช่าง
คือแบ่งแบ่งแบ่งให้ทั่วๆกัน
ช่าง ช่างมารับขนมจีนนะคะ ช่าง
อ่า
กล้องด้วยอย่าหันหน้าตาเนี่ยออก
นั่นแม่ถินน่ะแม่ถินมาเอาแม่
มาค่ะ
แบ่งคือแบ่งให้คนอื่นก่อนแล้วถ้าเหลือเราค่อยว่ากัน
มาเด้อค่ะมาเด้อ
อ่ะโอเค
เหลือเยอะเหลือเยอะมา
ก็คือแบ่งก่อนแบ่งไปก่อน
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่รู้เหมือนกันแม่ให้ช่าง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 ช่างช่างช่างมาแล้ว
ไอ้ช้อนด้วยนะ
ลุงพลลุงพลป้าแตนดิ
ขอบคุณครับอ่ะ
แล้วก็คุณพอลลี่ด้วยเอาไปเผื่อคุณพอลลี่เลย
ซ่อนซ่อน
เอาไปเผื่อคุณพอลลี่เลยค่ะ
เอาไปเผื่อคุณพอลลี่คุณตั้มเลย
เออพี่ตั้มคุณลี่
เอาซ้อนอยู่ในนี้ด้วย
ไปต่อด้วย
ป้าซอไปให้แล้วค่ะต้นฮัก
อ๋อไป
นะฝากไปให้ต้นไอ้ต้นฮักเอาไปให้ป้าซอด้วยจ้ะ
นี่
เอาไปถิน
อันนี้ให้เอาไปให้ช่างเลยครับเขาไปเขาไป
ให้ป้าให้ให้ยายถินไปแล้ว
นี่เยอะแยะ
อันนี้เอาไปให้ป้าซอ
จ้า
นะครับ
แล้วพอ
ให้คนสวยให้คนสวย
ให้แม่ดาด้วย
แม่ดา
ได้ค่ะได้ได้
สวัสดีครับพี่ต้นอ้อ
อ้ามาค่ะต้นอ้อคนสวย
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเส้นกระปุ้นลุงกันนะฮะเรา
ถามยังสั่น
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นเส้น
วันนี้พิเศษ
ขอขนมจีนน้ำยาวันคล้ายวันเกิดคุณจินดา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
แม่ คนนี้เขาจะเสียงเพราะเราให้เขาอวยพรวันเกิด
อ่ะให้
ค่ะอวยพรเลยค่ะอวยพรเลย
อวยพรเป็นหมอลำเลยอ่ะ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เสียงเสียงก็มวนแท้เสียงก็มวน
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ
ขอบคุณคุณอะไร
คุณจินดาสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
คุณจินดากิติพักค่ะ
คุณจินดากิติพักนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าเข้าห้องน้ำ
แดด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโกกอกสเตชันเลยนะครับ ขอบคุณครับ